ข้าวตูคือขนมไทยที่มีมาแต่โบราณ 100 ปีมาแล้ว เป็นขนมไทยที่เกิดจากภูมิปัญญาของคนสมัยนั้น ใช้ข้าวสุกที่เหลือจากสำรับในแต่ละวัน เกลี่ยเมล็ดข้าวสุกไม่ให้เกาะกัน แล้วนำไปตากให้แห้งสนิท ใช้เวลาประมาณ 2-3 แดดหรือ 2-3 วัน แล้วนำมาคั่วให้เมล็ดข้าวมีสีเหลืองทองกรอบ จากนั้นนำไปบดด้วยโม่หรือตำในครกจนละเอียด ในสมัยแรกๆคนในสมัยนั้นนำข้าวตำละเอียด ผสมน้ำเชื่อมที่ทำจากน้ำตาลมะพร้าว ปั้นเป็นก้อน เป็นขนม กินคู่กับน้ำมะตูม หรือน้ำใบเตย ไม่ใส่น้ำตาล กาลเวลาผ่านไป การประดิษฐ์ประดอยรสชาติข้าวตูก็มีมากขึ้น มีการนำมะพร้าวขูด น้ำกะทิคั้นสด แบะแซ มาร่วมในการปรุงข้าวตูด้วย ปัจจุบันความนิยมในข้าวตูมีมากขึ้น มีการจำหน่ายเป็นการค้า จึงมีการนำข้าวสารมาล้างน้ำ แล้วมาคั่วจนข้าวสุก และคั่วต่อจนแห้ง หรือนำข้าวเหนียวแผ่นแห้งที่มีขายทั่วไป มาตำ จากนั้นนำไปคั่ว แล้วบดละเอียด แทนข้าวสุกตากแห้ง เพื่อให้ทันกับการจำหน่าย ข้าวตูทำเองที่บ้านทำไม่ยาก วัตถุดิบไม่กี่อย่าง มีดังนี้ ข้าวสุกตากแห้ง เริ่มด้วยนำข้าวสุกจะหุงเพื่อทำข้าวตูโดยเฉพาะ หรือรวบรวมจากข้าวสุกที่เหลือจากรับประทานในแต่ละวันก็ได้ ตามแต่สะดวก เกลี่ยเมล็ดข้าวสุกไม่ให้เกาะติดกันเป็นก้อน นำไปตากแดดจนแห้งสนิท 2-3 แดด หากฝนฟ้าหรือแดดไม่เป็นใจ ใช้หม้ออบลมร้อน อบข้าวสุกให้แห้งแทนก็ได้ ช่วงที่อบหรือตากแดด มันเกลี่ยข้าวที่เริ่มแห้งไม่ให้ติดกันเป็นก้อน จากนั้นนำไปคั่วด้วยไฟอ่อน จนเมล็ดข้าวกรอบ มีสีเหลืองทองทั่ว นำลงบดละเอียดในโถปั่น ให้ได้ข้าวป่นละเอียดปริมาณตามสูตร สูตรทำข้าวตู ข้าวสุกป่นละเอียด 300 กรัม น้ำตาลโตนด 320 กรัม แบะแซ 300 กรัม เกลือครึ่งช้อนชา น้ำสะอาด 1/3 ถ้วยตวง หัวกะทิคั้นสด 500 ml มะพร้าวทึนทึกขูดขาว 400 กรัม ข้าวสุกคั่วป่นหยาบเล็กน้อย 100 กรัม นำน้ำและน้ำตาลโตนดลงเคี่ยวด้วยไฟกลาง เคี่ยวจนละลายเป็นสีเหลืองทอง เหนียวเป็นยางมะตูม ใส่น้ำหัวกะทิคั้นสด มันคนไปเรื่อยๆ ให้น้ำกะทิกับน้ำตาลโตนดกลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกัน ใส่เกลือ ใส่แบะแซ เมื่อทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้ว ใส่มะพร้าวขูดขาวตามลงไป ทยอยใส่ข้าวสุกป่นละเอียด เคล้าให้ทั่ว ตามด้วยข้าวสุกป่นหยาบ ผัดไปเรื่อยๆจนแห้ง นำบรรจุพิมพ์ นำใส่ภาชนะเพื่ออบฟันเทียน จุดเทียนอบ ปิดฝา อบนาน 3 ชั่วโมง แล้วเราก็ได้ข้าวตูหอมกลิ่นฟันเทียนทำเองแสนอร่อย